ก่อน
เขียนเลยเขียนเลย
เอาอะไรคะ มีให้เลือกนะครับ
ทางไหนลูก
ตัวไหนเอ่ย อืม
เอาไหน
<laughs> ได้แล้วไอ้
โอเค สีบนโต๊ะระบายได้เลย
ได้ เนี่ยขนมฟรีด้วยไป
เดี๋ยวก่อนแม่ยังบ่ได้รางวัลเธอเลย
อ่าระบายก่อนค่ะ อืม เดี๋ยวเริ่มต้นแล้ว ไปแต่ระบายอะไรคะ ลาบูบูเหรอคะ โอเค มีสีให้นะครับ เดี๋ยวเวลาดูผลงานน้องสแตมนะครับ มาแล้ว ก็เป็นบรรยากาศที่ เด็กๆเป็นกิจกรรมของเด็กเข้ามาชวนมาระบายสีนะครับ เดี๋ยวนะครับนี่คือผลงานนะครับ แต่ไม่จำกัดอายุนะฮะ ระบายสีบาบูบูลาบูบูนะ นี่ผลงานอายุเด็กสิบเอ็ดถึงสิบห้า เจ็ดถึงสิบปี ต่ำกว่าหกปีนะครับ มีหลายอย่างเลยนะฮะระบายดีมากเลย เป็นผลงานของเด็กๆนะฮะ นี่ข้างบน นี่ต่ำกว่าหกปีนะฮะ แล้วก็ได้ของรางวัลอันนี้เลย โอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ อืม
เอาไปไหม
<laughs> กิจกรรมที่ดีมากๆนะครับ ส่งเสริมให้นักเด็กๆเนี่ยได้รักศิลปะนะครับ ก็ฝึกฝึกฝนนะครับ แล้วก็โชว์ผลงานให้กับ ผู้ปกครองและแขกได้มาชื่นชมผลงานของเด็กๆนะครับ กิจกรรมที่ ดีมากๆเลยนะครับ มีโอกาสพาลูกพาหลานมา ระบายสี ทำกิจกรรมที่บ้านรักเชียงรายได้นะครับ
กลับกันกลับโชว์กัน
โอ้มาแล้ว
อันหนึ่งสอง เดียวจ้ะ ก็ไรก็ไร หนึ่งสอง
ไปส่งข้างในค่ะ ไหนดูหน่อย เอ้ย สวยเลย ไปส่งค่ะ โอ้โห มาแล้ว เห็นผลงานแล้วค่ะ ได้คลิปลาบูบูละ ได้คลิปแล้วนะลาบูบู
หยิบดูสิ
เอาตัวไหนต้องดูก่อนนะ อืม เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ระวังหมดเวลาก่อน
เร็ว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  โอ้ยได้ไหม
เอาละ
เอ้ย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 ได้เอ้ยได้ด้วยโอ้โห
เออนั่นน่ะ เอาเลยนั่นน่ะเอาเลย ตัวหน้าอะไรลูก
เอ้ย
ลาบูบูบะหมี่ลูก
ได้แล้วหยิบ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 เอาหยิบเอา
อ๋อ ลาบูบูแบบนี้นี่ไง
เออหยิบเอา
อ๋อ แสดงอยากได้อย่างแต่
หยิบเอาแค่เร็ว
เออได้ตัวนี้แฮะ
ให้คนข้างกันคนข้างกัน
อ๋ออยากได้ลาบูบู
เออเออ
ลาบูบูมันเอายากอยู่ข้างล่าง
อ่ะ
เอออยู่ข้างล่างค่ะอ่าได้แล้วช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ๋ออยากได้ลาบูบูเหรอ
อ๋ออยากได้